ท่านประธานครับ ผมสาธิตวงศ์หนองเตย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ขอตั้งกระทู้ถามสดถามนายกรัฐมนตรี ในเรื่อง พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษตามที่ปรากฏเป็นข่าว ซึ่งการตั้งกระทู้ถามสดก็ถือว่าเป็นนกลไกปกติของระบอบรัฐสภา ความจริงเรื่องพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ รัฐบาลมักจะอ้างเสมอว่าเป็นพระราชอำนาจ พูดไม่ได้เป็นความลับจนกว่าจะสิ้นกระบวนการ ซึ่งความจริงก็ถูกต้องนะครับ แต่โดยโบราณราชนิติประเพณีนั้นเนี่ยในเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษ ก็จะต้องมีผู้รับผิดชอบแทนองค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยหกสิบเอ็ด ทวิ ซึ่งบัญญัติว่า ในกรณีที่คณะรัฐมนตรีเห็นสมควรจะถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์ ขอให้พระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องโทษก็ได้ การพระราชทานอภัยโทษตามวรรคหนึ่งให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ความหมายก็คือว่า รัฐบาลนั่นเองที่เป็นผู้รับผิดชอบ ในการถวายคำแนะนำ และเมื่อตราเป็นพระราชกฤษฎีกาแล้วนายกรัฐมนตรีก็ต้องลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ดังนั้นฝ่ายค้านจึงมีสิทธิ์ในการที่จะตรวจสอบ หลักเกณฑ์ในการถวายคำแนะนำของรัฐบาลซึ่งเป็นไปตามกฎหมายและเป็นไปตามโบราณราชนิติประเพณี ขณะนี้กระบวนการในการถวายคำแนะนำ ยังไม่สิ้นสุดกระบวนการ คำถามของผมก็จะเป็นคำถามแทนพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศซึ่งมีข้อวิตกกังวลเนื่องจากเรื่องนี้มีการปิดห้องลับประชุมกัน แล้วก็กระทำการคล้ายๆกับจะมีอะไรที่พิสดารแตกต่างไปจาก พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษในหลายๆปีที่ผ่านมา ผมมีสองคำถามแรกที่จะถามท่านนายกรัฐมนตรีก็คือหนึ่ง รัฐบาลได้ถวายคำแนะนำ ในเรื่องหลักเกณฑ์การพระราชทานอภัยโทษของปีนี้ แตกต่างจากที่ดำเนินการ ตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาหรือไม่ โดยเฉพาะ ในเรื่องของบัญชีลักษณะความผิดแนบท้ายพระราชกฤษฎีกา ซึ่งมีการ เขียนเป็นบัญชีแนบท้ายไว้ ตั้งแต่พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษในยุคปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ยุคพันโททักษิณ ในยุคปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยุคพลเอกสุรยุทธ์ ยุค สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านนายกอภิสิทธิ์ โดยเฉพาะมีการตัด ความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทุจริตออกไปหรือไม่ ซึ่งการบัญญัติ ความผิดตามกฎหมายปปชนั้นบัญญัติกันมาตั้งแต่ยุคพันตำรวจโททักษิณเป็นนายกแล้วคือปีสี่เจ็ดซึ่งจะไม่ตรงกับที่รัฐมนตรีต่างประเทศพูดไว้บอกว่าความผิดนี้ประชาธิปัตย์เติมและเพื่อไทยตัด เมื่อบัญญัติเอาไว้แต่เดิมนั้นท่านมีการตัดออกหรือไม่ เพราะถ้าตัดออกนั้นแปลว่าสิ่งที่ท่านทำก็ขัดกับนโยบายของท่านเองซึ่งประสงค์ที่จะให้มีการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยเด็ดขาด แปลว่าผู้รับโทษ ที่ผิดตาม พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นก็สามารถที่รับการอภัยโทษได้ซึ่งขัดกับนโยบายท่านเองเป็นคำถามที่หนึ่ง ในประเด็นที่สองที่จะถามก็คือว่า ในการถวายคำแนะนำในหลักเกณฑ์พระราชทานอภัยโทษนั้นท่านตัด มาตราสี่ และมาตราที่เกี่ยวข้องซึ่งเดิม ให้พระราชทานอภัยโทษเฉพาะผู้ที่ถูกตัดสินว่ากระทำความผิด แล้วสำนึกกระทำความผิดด้วยการไปรับโทษ โดยการแก้ไขให้ครอบคลุมถึงผู้ที่ต้องคำพิพากษา แล้วไม่รับโทษแต่หลบหนีโทษ ให้สามารถเข้าหลักเกณฑ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษด้วยหรือไม่ นี่เป็นสองคำถามแรกที่จะถาม แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ท่านตอบได้เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของการถวายคำแนะนำ เป็นหลักเกณฑ์และเป็นเรื่องที่ประชาชนเขาสนใจที่จะทราบครับ